สวัสดีค่ะคลิปนี้กี้มาอัปเดตฝนเวลาเที่ยงครึ่งของวันนี้ 18 กรกฎาคม 2564 ขอเริ่มที่ภาคเหนือกันเลยจังหวัดเชียงรายอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวอำเภอดอยเต่าจังหวัดลำพูนอำเภอลี้จังหวัดลำปางอำเภอเกาะคาอำเภอวังเหนือจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองอำเภอดอกคำใต้อำเภอปงจังหวัดน่านอำเภอท่าวังผาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าอำเภอเขาค้ออำเภอหล่มสักอำเภอเมืองอำเภอน้ำหนาว จังหวัดพิษณุโลกอำเภอพรหมพิรามอำเภอบางกระทุ่มอำเภอวังทองจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอคลองลานอำเภอปางศิลาทองภาคอีสานนะคะจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงอำเภอเมืองอำเภอนาด้วงอำเภอปากชมหนองบัวลำพูอำเภอสุวรรณคูหาอำเภอศรีบุญเรืองอำเภอเมืองหนองคายอำเภอโพตากอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอรัตนวาปี อุดรธานีอำเภอบ้านผืออำเภอหนองแสงอำเภอกุมภวาปีอำเภอโนนสะอาดอำเภอกู่แก้วอำเภอศรีธาตุอำเภอวังสามหมออำเภอสร้างคอมบึงกาฬอำเภอเซกาอำเภอบึงคล้า สกลนครอำเภอบ้านม่วงอำเภอสว่างแดนดินอำเภอวานรนิวาสอำเภอวาริชภูมิอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอพันนานิคมอำเภอเมืองอำเภอกุสุมานอำเภอโพนนาแก้ว นครพนมอำเภอเมืองอำเภอปลาปากอำเภอเรณูนครอำเภอธาตุพนมมาเลยเด้อเอ่ยดาธาตุพนมเจ้า จังหวัดมุกดาหารอำเภอดงหลวงอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อำเภอกุชินารายอำเภอคำม่วงอำเภอสามชัยขอนแก่นอำเภอภูเวียงอำเภอเวียงเก่าอำเภอหนองนาคำอำเภอสีชมพูอำเภอชุมแพ ชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอภูเขียวอำเภอบ้านเข้าอำเภอเมืองอำเภอหนองบัวแดงอำเภอคอนสารโคราชอำเภอหนองบุญมากบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่อำเภอโนนสุวรรณสุรินทร์อำเภอกาบเชิงอำเภอพนมดงรักศรีสะเกษอำเภอกันทรักษ์อำเภอขุนหาญอุบลราชธานีอำเภอบุญทริกอำเภอน้ำยืนภาคกลางค่ะสมุทรปราการอำเภอบางพลีนครสวรรค์อำเภอแม่วงอำเภอแม่เปินอุทัยธานีอำเภอลานสัก กาญจนบุรีอำเภอสังขละบุรีอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอไทรโยคภาคตะวันออกนะคะจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองอำเภอวัฒนานครอำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดจังหวัดตราดอำเภอบ่อไร่อำเภอคลองใหญ่อำเภอเกาะกูดภาคใต้ชุมพรอำเภอท่าแซะระนองอำเภอละอุ่นอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าชนะค่ะคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะหากมีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไรจะรีบนำข่าวสารมารายงานให้ทราบฝากกดติดตามให้ช่อง Tida Channel ด้วยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้าไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย